Hello everyone. I already have dinner. ชินจาว เผ็ดแบบว่าลิ้นห้อยอยู่อ่ะ กินน้ำก่อน I can speak Thai. หม่าล่าได้กับชาบูปะไม่ใช่ปะ ถ้าชาบูก็คือหม่าล่า <coughs> พี่สารกับแม่ใครเผ็ดกัน เผ็ดทั้งคู่ พูดเดี๋ยวนี้ปัดขวาแล้วเห็นข้อความเยอะขึ้น Your Thai is so good. Thank you. Hello. อืม ตอนนี้อยากจะแบบขอบคุณทุกคนนะครับที่สามของเธอไพลอตครบ1 ล้านวิวแล้ว ดีใจมากๆ ขอบคุณทุกคนนะที่ ดูกันแบบว่าหลายรอบมากๆ ดีใจมากๆเลยนะครับ Thank you for your third series pilot is reach 1 million views. Thank you so much. Yeah. So I like to this live I want to thanks to everyone. Thank you so much. I love you all. สวัสดีครับ ไลฟ์สัก24 ชั่วโมงไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงมันจะไปแล้วครับไปเล่นฟิตเนสละ รักน้องแจมไหม พี่สามมันก็ต้องรักน้องแจมอยู่แล้ว ครับ I love you in Polish. Kocham C. Oh, I cannot read. I'm sorry. You deserve it. Oh, thank you so much. พาแม่มาหาด้วยเหรอวันนี้ สวัสดีนะครับ ขอบคุณมากนะวันนี้ ดีใจมากที่วันนี้มาหาแม็กเยอะเลย วันนี้ที่ไป เซ็นทรัลเวสเกตมา ขอบคุณทุกคนมากๆ ดีใจมากๆ วันนี้พี่แม็กหล่อสุดๆเลย ขอบคุณครับ มาฮากิตา พี่แม็ก เสียงนิดนึงครับ ชินจาว พี่ do you know your fans? You have a fans in Africa. Oh, thank you.
เห็นครับ เห็นเราเราก็เห็นเธอ เห็นครับเห็น Was lunch good? Yep. I have papaya ปอกปอก ก็กินมาสักพักหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้เริ่มย่อยแล้ว ก็ อีกแป๊บหนึ่งน่าจะเล่นได้แล้วครับ วิ่งหนึ่งทีเหรอ ตึง สองทีอะตึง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  ไลฟ์ในฟิตเนสนะ คนมองเต็มเลย เพราะว่ามึง ทำไมคนนี้คุยคนเดียวอย่างเงี้ย Japanese โคมังวา วันนี้ไม่น่าจะได้เล่นนะครับ เดี๋ยวกว่าจะฟิตเนสเราก็อาบน้ำอะไรกลับบ้านน่าจะดึกแล้วครับ เป็นพรุ่งนี้แทนนะ รอก่อนนะ Yeah. Love you. I'm alone นะ I'm alone right now. มากินหมูกระทะเหรอ หมายถึงอะไรครับ ดึกของพี่แม็ก ซีรีส์เดี๋ยวมาแน่นอนครับ อีก ยังบอกไม่ได้ตอนนี้ แต่ว่าถ้ารู้แล้วรีบบอกแน่นอน แต่ว่าเดี๋ยวไปฟิตเนสไหม เดี๋ยวก่อนเล่นไม่ต้อง เช็ดหน้าล้างหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวสิวขึ้น เสียงวันนี้เสียงแหบ วันนี้เสียงแหบนิดนึง เล่นฟิตเนสตอนนี้สิวขึ้นแน่นอนครับ สายยาง สายยางสายยาง 你好晚安你好晚安你好 Aku cinta kamu. What does it mean? ครับรักษาสุขภาพเหมือนกันนะครับ วันนี้ไม่น่าได้เล่นนะครับ เป็นพรุ่งนี้นะทุกคน เดี๋ยวประมาณ1 ทุ่มแม็กจะไปแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวแม็กเล่นฟิตเนสไม่ทันนะ เดี๋ยว มันไม่ทัน My hair look really cool today. Oh, thank you so much. I'm fine. I don't know. Oh, I've never go to Italy before. Yeah. ผมอยู่คนเดียวนะ ผมเพิ่งกลับมาจากทำงานนะครับ มาแวะเล่นฟิตเนสนะ I hope you have a nice day too. Thank you so much. ไทสกิ ไม่ได้ไปหาแต่คิดถึงเหมือนเดิมเหรอ ก็ต้องคิดถึงมากขึ้นสิ เพราะว่ายังไม่ได้เจอกันเลย เสียงแหบเหรอ แหบนิดนึง กินน้ำก่อน พี่แม็กอายุเท่าไหร่คะ เอาความจริงเหรอ 31ครับ อืมดื่มน้ำ แก้วผู้ดี แก้วเขามีให้ เนี่ย แก้วเนี่ย ได้ สวัสดีครับ ถ้าแบบโกหกเหรอ อายุ24 My voice is a little bit แหบ I don't know what in English นะ A little bit แหบ but I'm good. Don't be worried. สวัสดีครับ น้องนัทอายุ4 ขวบ Oh, thank you. Oh, I am the reason to you to smile. Oh, I'm so happy to hear that. พอดแคสต์เหรอ เรื่องอะไรอ่ะ แม็กไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ ชินจาว น้องนัท2 ขวบเองเหรอ How are you? I'm fine. Am I going to live stream games tonight? I think tomorrow night. Tomorrow night. See you tomorrow night.
No, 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 no. Just my voice changed a little bit, but I'm not sick. I'm not sick. วันนี้มาไลฟ์เพราะว่าอยากขอบคุณทุกคนครับ อยากขอบคุณทุกคนครับ อีกหนึ่งรอบเลยว่า ทุกคนช่วยกัน ช่วยกันแบบ เขาเรียกว่าอะไร ช่วยกันดูพันวิว pilot นะครบ1 ล้านแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับI'm live because my pilot, our pilot, Your Third series is 1 million views. Thank you everyone so much. I love you all. รักทุกคนมากๆนะครับ ก็อยากจะมาขอบคุณนะ เพราะว่าวันนี้แต่งหน้าทำผมมาดีมากก็เลย เดี๋ยวจะเล่นฟิตเนสแล้วเดี๋ยวต้องล้างหน้าไง ก็เลยอยากจะมาไลฟ์สักหน่อย ไหนๆก็ไหนๆแล้วอยากขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ กินข้าวเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ดูstory แม็กนะสิ Happy birthday. Hi สยาง ขอบคุณครับ แม็กลงรูปไปหมดแล้ว ฝันในความตั้งใจขอบคุณนะแบบ รู้ได้เลยว่าทุกคน ตั้งใจแบบ อยากจะให้มัน ปังจริง ๆ อ่ะ ขอบคุณนะ ขอบคุณมากๆใช่1 ทุ่มแล้วนะเดี๋ยวแม็กขอไปเล่นฟิตเนสก่อนนะครับ เดี๋ยวเล่นไม่ทันเนอะเดี๋ยวมันจะปิดแล้ว I have to go right now. I have to going to work out. I'm at the gym. I'm going to work out. I have to say goodbye now. Bye bye everyone. Tomorrow I will be live streaming for game, playing games tomorrow. Tomorrow. Tomorrow night. So I have to go to work out. ผมไปออกกำลังกายก่อนนะครับ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย.